มีความกล้าแสดงออกแต่ไม่กล้าถามค่ะ สามารถเพิ่มเติมประเด็นของได้ ประเด็นได้เองค่ะ พูดเก่งค่ะ แล้วก็ ข้อเสียค่ะ ทำงานตามแบบแผนไม่ได้ไม่ตรงต่อเวลาแล้วก็คิดมากค่ะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดจะทำแล้วคุณจะตั้งใจจริงอ่ะของเจนะ ข้อดีอีกอันหนึ่งของคุณก็คือคุณเข้ากับคนอื่น ได้ดี คุณสามารถปรับตัวเองเข้ากับคนอื่นได้ดี แต่ข้อเสีย ในความมีความตั้งใจจริงอ่ะ อันนี้ทำให้คุณด้อยทั้งหมดไปเลย เพราะคุณไม่ได้ใส่ใจคนอื่น มันเลยทำคือเจบอกก็
ตอนฝึกงานผมก็ไปกับพี่ทุกคน
น้อยน้อยก็คือชอบทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน
เออ
เป็นตัวของตัวเอง
เออ
โปรแกรมได้เป็นบางอย่าง
อืม
ข้อเสียค่ะ ทำงานได้เร็วแต่ไม่ละเอียด วางแผนเป็นระบบแต่ชอบใช้อารมณ์ในการทำงาน
อ่ะใช่ เออ
ถ้างานเคร่งจะส่งงานตามเวลา แต่ถ้าไม่เคร่งจะช้าส่งงานช้าค่ะ
อ่าอ่าอ่าไม่ใช่เขาไม่ได้ทำงานตามอารมณ์หรอกเขาดูระบบเวลาว่าส่งว่าน้อยมีข้อ
ต่อไปแจมค่ะ ก็คือ
เฮ้ย
คิดคำ
ถ้าแก present ตอนฝึกงานอย่างเงี้ยคะแนนแกจะขึ้นเลยโอเค
ได้ค่ะหนูเพิ่งไปเรียนปรับเปลี่ยนมาค่ะ
โอเค โอเค
แจมค่ะก็คือคิดคำถามที่อยากรู้ได้ค่ะ แล้วก็คิดความดีไม่ใช่ค่ะ ความคิดดีแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
อืม
ก็ ไม่ดีนะคะ ก็ทำงานอย่างหลายอย่างพร้อมกันไม่ได้ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำงานได้ทีละอย่างค่ะ อย่าสั่งงานเยอะ อย่าสั่งงานทีเดียวเยอะ เพราะจะทำได้ไม่ทันค่ะ คิดไม่ออกค่ะ
จ้า เดี๋ยวจะสั่งทีละอันอ่ะโอเคแจมเป็นเด็กมีความอดทนสูงยิ้มง่าย แต่จะมีลักษณะ